สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันโมโหแฟนจนจุดๆๆจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย วันนี้นัดแฟนมาเดท รอแฟนอยู่เนี่ย เมื่อไหร่แฟนจะมา บ้านแฟน ไม่ ฉันมาทำงานแถวนี้พอดี ก็เลยนัดแฟนมาเดทนี่แหละ เฮ้ยแต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน ถ้าลืมนะ ฉันอะจะโกรธเลยแหละ คอยดูเถอะ นั่งรอ เดี๋ยวก็มาเองแหละ เอ้า ยังไม่อยากกิน นี่ ซื้อใหม่เลย ก็คนมันทนหิวไม่ได้นี่ เห็นของอร่อยตรงหน้าก็อยากกินน่ะ เฮ้ย วันนี้ดูหนังดีกว่า ดูหนังเรื่องอะไรดีนะ เห็นว่ามันมีหนังอะไรที่เข้ามาใน Netflix อะ ไปดูหนังในโรงหนังดีกว่าแฮะ ไม่ใช่ โรงหนังส่วนตัวไง เออ นี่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 รีวิวบ้านตัวเองสักหน่อยนั่งชั้นไหนดีวะ นี่แหละ ชั้นบนสุดเลย ไม่เอาอะชั้นนี้ละกันชั้นกลาง เปิดเลย ว้าวดึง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 เมื่อไหร่จะมานะ หรือว่ารถติด ฉันว่าสงสัยรถติดแน่ๆเลยอะ รถคงติดแหละมั้ง รอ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 เดี๋ยวก็มาเองแหละ สงสัยรถติด รอได้รอได้ แต่อาหารมันจะเย็นก่อนนะดิ มันก็รอต่อไป เฮ้ย เรื่องนี้สนุกว่ะ <laughs> สนุกจังเลยวะ ไปหาอะไรทำดีกว่า ดูหนังเบื่อแหละ เล่นคอมดีเป้าวะ ว่าหาอะไรกินดี นะ เออว่ะนี่ไงทำงาน งานยังไม่เสร็จเลยเอ้ย ลืม เฮ้ย งานยังไม่เสร็จเลย รู้สึกเหมือนจะลืมอะไรไปนะ ลืมอะไรหรือเปล่าว่า คงไม่ลืมอะไรหรอกมั้งนะ คิดหน่อยว่าลืมอะไรหรือเปล่า จะทำอะไรดีวะ คงไม่ลืมอะไรหรอกมั้ง งั้นเล่นเกมดีกว่า4 ชั่วโมงผ่านไป โอ้ยเมื่อยจังเลย เฮ้ย เข้าไปในแชทดีกว่าวันนี้ไม่เห็นสาวทักมาเลยเว้ย เฮ้ยซวยแล้ว ลืมไปเลยว่าวันนี้มีนัดกับสาว ตายแล้วตายแล้ว ตายสาวโมโหสาวโกรธสาวงอนแน่เลยอะนัดไว้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยตอนนี้ก็4 โมงแล้วอะ4 โมง 5 โมงแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยอยู่ตั้งไกลแน่ สาวงอนฉันแน่เลยอะ ไม่น่าเลยก็ว่าอยู่ทำไมเหมือนลืมอะไรสักอย่างอะ เอ้ยเหมือนลืมอะไรสักอย่าง ที่ไหนได้ ลืมไปกินข้าวกับสาวสาวนัดเดทนี่ลืมไปว่านัดเดทกับสาวไว้เป็นคนนัดเองแท้ๆแฮะ รอแล้วรอเล่าเมื่อไหร่จะมา4 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะเนี่ย โอ้ยนัดมาไม่ตรงตามเวลาเลยแถมบิดโคตรเบี้ยวอ่ะบิดแบบบิดเลยอ่ะโอ้ยโมโหโมโห ไม่เคยเห็นใครบิดคมๆอย่างนี้มาก่อนเลย กลัวสาวงอนจังเลยเนี่ยมาถึงแล้วไอเราก็แอบใจสั่นนิดนึงด้วยสิกลัวว่าสาวๆจะงอน นี่มันเป็นสาวคนแรกของฉันที่ฉันนัดมาเลยนะเนี่ยฉันจะทำให้เขาโกรธไม่ได้ โกรธแล้วจ้า ถึงแล้วอ่ะ ก็วิ่งไป ตัวเองเขาว่าแล้วเขาขอโทษนะ รถ ติดนานขนาดนั้นเลยเหรอฮะ โอ้โอที่รักผมขอโทษนะ ฉันมารอคุณตั้ง4 ชั่วโมงขับรถมาถึงก็5 ชั่วโมงแล้วรู้ไหมคนมันรอเข้าใจปะเคยเป็นคนรอบ้างไหม ผมก็เคยรอคุณอาบน้ำแต่งหน้านี่ครับมันนานไหมมันแป๊บเดียว1 ชั่วโมงกว่าแต่นี่ป่าไป5 ชั่วโมงคุณทำอะไรอยู่ลืมฉันแล้วหรือไงฮะ คุณลืมฉันแล้วเหรอ ที่รักผมขอโทษผมลืมจริงๆว่าคุณนัดผมไว้นั่นไงคุณลืมฉัน แค่นี้คุณก็ลืมฉัน ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ลืมอย่างนั้นโอ้งองอดีกันนะ วันนี้คงจะไม่หายงอนแหละ อาหารเย็นและฉันจะกลับบ้านไว้เจอกันใหม่นะ ที่รัก โมโหไว้โมโห โมโห ตามฉันมาทำไมไปกินข้าวของคุณให้หมดสิไปเลยไป แล้วคืนนี้ไม่ต้องทักมาด้วยนะรำคาญโมโห ปุดอะไรวะ โคตรพ่อโคตรแม่ขี้ อะไรอ่ะ คุณขี้ ฮะ อ้ายโคตรพ่อโคตรแม่ขี้ใครขี้ใคร ขี้ขี้ขี้ใครเนี่ย ขี้คุณนั่นแหละ เฮ้ย โตป่านนี้แล้วยังขี้ในร้านอีก ปวดขี้ทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีอยู่ ฉันไม่ได้ขี้ คุณนั่นแหละขี้ ขี้นี่ไม่ได้ขี้มากี่ปีแล้วเนี่ย 10 ปี มาเก็บขี้ไปด้วย นี่ฉันโมโหจนขี้แตกเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เอาคุณ มาเก็บขี้คุณก่อน ไม่ ฉันจะกลับบ้านแล้วเอ้ย เรื่องนี้น่าอายมากเลย ฉันโมโหจนขี้แตกเลยเหรอเนี่ย เกินไปเปล่า คุณเป็นแฟนเขาใช่ไหม คุณเก็บขี้ก้อนนี้เลย เออ ฉันเหรอ เปล่า ผมไม่ใช่แฟนเขา ผมแค่มานั่งโต๊ะด้วยเฉยๆ ผมไปแหละ เอ้า บิดคมๆเลยเนาะ แน่นอนผมสายบิดอยู่แล้วไง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย